สวัสดีครับพบกับผมนายแบ็กบีนะฮะกับเกม Pokemon Violet นะฮะวันนี้เราก็จะมา breed ไข่กันนะฮะหลังจากที่ ใน part ที่แล้วเราจับ เราลง raid นะฮะจับไอ้เมตามอน ห้า ไอ วี มาได้นะฮะ ซึ่งใน part ที่แล้วต้องขออภัยจริงๆนะฮะที่ต้องตัดจบแบบห้วนๆอย่างนั้นนะฮะเพราะว่า มันมีสองเหตุผลนะเหตุผลแรกคือระหว่างที่อัดคลิปอยู่อ่ะ ไมค์ผมมันแบตหมดนะฮะมันก็เลยเสียงหายขาดหายไปเนาะก็เลยตัดตรงนั้นทิ้งไปแล้วในส่วนที่สองก็คือการ breed ไข่มันใช้เวลาที่ยาวนานมากนะครับเพราะฉะนั้นเราก็เลยเอ่อแยกมาเป็นอีกคลิปดีกว่านะฮะคลิป raid อันนึงแล้วก็คลิป breed ไข่อันนึงนะฮะ โอเคเริ่มกันเลยนะฮะก่อนอื่นเรามีเมตามอนอยู่แล้วใช่ไหมเราจะต้องให้เขาถือเขามี ไอ วี ที่ดีนะฮะเราต้องให้เขาถืออ่าไอเทม อ่าไอเทมที่เหมาะกับการ breed ของเขาก็คือเจ้า Destiny Knot นะฮะเพราะเราต้องการให้สุ่มค่า ไอ วี ของเมตามอนลงไปบนตัว ลูกโปเกมอนนะฮะซึ่งโปเกมอนที่ผมเลือกจะมา breed กับเขาเนี่ย เดี๋ยวผมจะทำให้ดูว่า จริงๆอ่ะ ตอนนี้ผมอยากได้ตัวเอาไว้ลง raid ห้าดาวหกดาวคนเดียวนะฮะก็น่าจะเป็นเจ้านี่นะฮะอาซึมาริวกับเจ้านี่มีสองตัวเนาะแต่ตัวนี้ผมไม่มั่นใจว่า breed ได้หรือเปล่าแต่คงได้แหละเดี๋ยวผมจะ breed อาซึมาริวก่อน อ๋อแต่ว่าการ breed อาซึมาริวจะมีข้อเสียอยู่อย่างหนึ่งนะฮะ อาซึมาริวเขา จะพัฒนาร่างเป็นมาริวคือเขา breed ออกมาเขาจะเป็นตัวเล็กอะตัว baby มันชื่ออะไรอาซึริวป่ะอ่าเขาจะเป็นอาซึริวนะฮะทีเนี้ยตัวอาซึริวอะมันเป็น baby ฮะพอจะ breed gen สองเราไม่สามารถเอาตัว baby ไป breed ต่อได้ไง เราต้องให้มันพัฒนาร่างเป็นมาริวก่อนนะฮะถึงจะไป breed กับเมตามอนในเป็น gen สองได้นะฮะซึ่งอันนี้ก็เป็นข้อเสียของเขาแปลว่าเราจะ breed ได้แค่ gen เดียวนะฮะ ถ้าจะ breed gen สองมันจะเสียเวลาต้องไปทำให้เขาสนิทสนมเพื่อพัฒนาร่างเป็นอาซูริวนะฮะเอ้ยพัฒนาร่างจากอาซูริวเป็นมาริวนะฮะมันจะได้ พร้อมผสมพันธุ์นั่นเองประมาณนั้น ด้วยความที่มันมีร่าง baby ไงแล้วร่าง baby พัฒนาร่างเป็นร่างร่างร่าง ปกติของเขาฮามาริวมันต้องใช้ความสนิทสนมไงอันนี้คือข้อเสียอย่างใหญ่หลวงเลยนะฮะ แล้วการสนิทสนมมันค่อนข้างใช้เวลาก็จะยิ่งเพิ่มความเสียเวลาให้เราไปอีกนะฮะ อืมประมาณนั้น อ่าสำหรับตรงนี้ เราพร้อมแล้วนะฮะ แต่ถ้าเกิดจะ breed gen สองเราก็ breed ได้นะแต่อย่างว่ามันเสียเวลาทีนี้ถ้าเกิดเราจะลองแบบว่า breed gen สองหาตัวแบบหก ไอ วี จริงๆอ่ะสมมติ สมมุติว่าผมจะไป breed กับ อ่ะอย่างเมตามอนอย่างเงี้ยนะฮะค่อนข้าง ไอ วี ดี ผมจะ breed กับตัวที่มันอันนี้เดี๋ยวลองกับตัวอื่นก่อนอาซูมารีที่ผมมาทำนอกรอบเอาก็ได้ไม่เป็นไร อ่าเรามา breed กับตัวที่ ไอ วี ค่อนข้างดีเดี๋ยวผมจะ breed กับเจ้านี่นะฮะเพื่อที่จะทำตัวเกาะแดงด้วยแล้วกันเนาะอันเนี้ย ability เขายังไม่ค่อยดี อันนี้ ability เขาลด special เพิ่ม attack เราไม่ต้องการนะฮะ เราต้องการ ability นี่เพราะงั้นเรายังไม่ให้เขาถือ Everstone เพราะถ้าเขาถือ Everstone มันจะ มันจะเป็น skill นี้นะฮะ เอ้ยไม่ใช่อะไรนะ nature อะไอ้นิสัยเออไม่ใช่ ability สินิสัยมันจะเป็นนิสัยนี้นะฮะ ผมจะเอาไว้ใส่เกราะแดง เพราะฉะนั้นผมจะ breed เขาออกมาสักรอบหนึ่งก่อน ทีนี้พอเราพร้อมแล้วเราก็ตั้งปิกนิกนะฮะ ซึ่งเจ้าตัวดาบคู่ของผมเนี่ยมันมัน มัน นิสัยตรงส่วนของ speed มันเป็น very good ใช่ไหมเมื่อกี้ที่เห็นแวบๆระหว่างนี้เราก็ทำได้แค่รอนะฮะเนี่ยแหละสาเหตุที่คลิปมันจะยาวนะฮะ อ่ะเล่นวิ่งเล่นลูกบอลกันไปก่อน ระหว่างนี้ประมาณสิบนาทีนะฮะ เดี๋ยวผมมา โอเค กลับมาแล้วฮะ ทีนี้เราก็มาดูว่าเราได้ไข่มากี่ใบ เมื่อกี้ไปทำธุระข้างนอกมาแป๊บหนึ่งนะ หนึ่ง สอง สาม โห ได้น้อยจัง นึกว่าจะได้สักห้าหกใบ สงสัยเราไปแป๊บเดียว โอเค ระหว่างนี้ก็รอต่อไปนะ ผมต้องการประมาณห้าใบเป็นอย่างน้อยก่อนเนาะ เพราะว่าเราจะใช้นกช่วยในการฟักนะฮะ มันก็จะมีสล็อตว่างอยู่ประมาณห้าสล็อต แล้วก็จะวิ่งรอบเดียวก็คือห้าใบ นะฮะ โอเค เพื่อจะหาตัว gen สองนะ อันนี้เป็น gen แรกนะฮะ gen แรกที่ยังไม่มี ไอ วี ดีๆสักเท่าไหร่นะ ตัวแม่เขาหมายถึงตัว ไอ้ตัวไฟเนี่ยมันชื่ออะไรอ่ะ ผมก็จำชื่อไม่ได้เนาะ ไอ้ตัวดาบคู่นะฮะ ตัวล่างต้นมันชื่ออะไรนะ โอเค ได้มาอีกหนึ่งใบนะฮะ อ่ะ ขาดอีกใบหนึ่งรอก่อน เรามีเวลาหลังจากกินอาหารเรามีเวลาประมาณ สามสิบ นาทีนะฮะในการ breed ไข่ เพราะฉะนั้นถ้าใครไม่นั่นก็ breed ทีเดียวไปเลยนะฮะ ให้หมดเวลา สามสิบ นาทีเอาไข่มาเยอะๆเลย แล้วก็ แล้วก็นั่นทีเดียวนะฮะ แล้วก็ไปฟักหา gen สอง gen สาม gen สี่ทีเดียวนะฮะ แต่ของผมทำให้ดูแบบว่าคร่าวๆมันก็จะแบบตัดเวลาของคลิปไปด้วยเนาะ ไม่งั้นมันคลิปมันจะยาวไปนะฮะ โอเค มาเราได้มาห้าใบแล้ว พอได้ห้าใบปุ๊บเราก็พอได้ตามที่ต้องการนะ ไม่ใช่ห้าใบ เราก็เก็บไป อ่า ทีนี้เราก็เอาโปเกมอนนะฮะ พวกนี้เก็บไป อ่ะ อันนี้ อ๋อ มัน pretty good เหมือนกันนี่ เหมือนตัวนี้เลยนะฮะ ก็คือนิสัยมี base แค่อันเดียวเอง ถือว่าไม่ค่อยดีนะฮะ อืม เราก็ยักย้ายมานี่นะฮะ แล้วเอาเจ้านกไปแทนนะฮะ โอเค เออ ผมลืมเปลี่ยนช่องให้มันไปทางฝั่งนู้นเนาะ จะได้หาไข่ง่ายๆ อย่างนี้มันกระจัดกระจายไปหน่อย นี่ผมเรียงโปเกมอนแยกประเภทเอาไว้เรียบร้อยแล้วนะฮะ อันไหนจะใช้ตรงไหน แต่ยังต้องเรียงเพิ่มอีกนิดนึง รู้สึกว่าจะเรียงผิดไปหน่อยนึงนะฮะ เฮ้ย เดี๋ยว โอเค ห้าใบพอดีนะฮะ ทีนี้ทารอนเฟรมนะฮะ ของผมมี ability เอ่อ Nature Modest แต่ ability ของเขาคือ Flame Body นะฮะ ก็คือจะทำให้ฟักไข่ได้ง่ายขึ้นด้วยนะฮะ ถือว่าเป็นเรื่องที่ดี มันก็จะไวขึ้นหน่อย ฟักยังไงวะ โอ้ มี base มาสามค่านะฮะ ตัวนี้ค่อนข้างดี คือถ้าใครพอใจนะฮะ เราใช้ตัวนี้เลยก็ได้ แล้วเราเราไปใช้ฝาขวดเอานะฮะ ซึ่งตัวนี้เดี๋ยวผมจะเก็บไว้ฟักต่อเนาะ อ่า ตัวนี้มีสอง base เอ้ย อันตัวนี้อาจจะดีกว่าด้วย ถึงแม้ว่าจะนั่น แต่ก็ไม่ไม่ดีไม่ดี อ่า อันนี้มีสอง base ก็จริงนะฮะ แต่นิสัยอะไรก็ยังไม่ตรงเท่าไหร่ คือไปลด special ไม่ดีนะฮะ ถ้าจำไม่ผิดไอ้ตัวนั้นมันต้องการ special นะฮะ ซึ่งเราต้องการตัวนี้นะฮะ นี่นี่นี่นิสัยนี้เลย ลดลด attack เพิ่ม special นะฮะ เราจะเอาตัวนี้ไป breed แทนนะฮะ อ่า เราได้ตัวนี้ใส่ตรงแล้วนะฮะ เพราะงั้นพวกนี้ทิ้งไปนะฮะ ปล่อยไป ปล่อยให้ไหลไป อ่า ตัวนี้เราจะได้บอลของตัวแม่มันมานะ เพราะว่าไอ้ตัวตัวที่ผมเอาไป breed มันเป็นตัวเมียด้วย โอกาสออกบอลเลยเยอะกว่าของตัวผู้นะฮะ เอ้ยของเจ้านี่นะฮะ บอลขาว เจ้าตัวนี้มันเป็นบอลบอลฮิวบอลอ่ะ มันก็เลยโอกาสเยอะอยู่เนาะ เฮ้ย ไม่ใช่ ไปทางนี้ เออ อ่า แล้วทีนี้เราจะเอาตัวนี้มาเป็นมา breed เป็นตัวที่สองนะมันเป็น gen สองของเรา อืม เดี๋ยวนะ ตัวชาคาเด็ตของผมอยู่ไหน โอเค ชาคาเด็ตตัวนี้มัน มันลด special เพิ่ม Attack นะฮะ เป็นธาตุ Grass ซึ่งมันเหมาะที่จะไปเป็น เป็นตัวม่วงนะฮะ ซึ่งผมอาจจะต้องไป breed ตัวม่วงใหม่มาดูทรงแล้ว อืม งั้นเก็บไว้ก่อนนะฮะ ถ้าจะรอ breed ก็เก็บไว้ก่อน โอเค จังหวะนี้ ไอตัว ไอตัวดาบคู่นี่มันใช้พลังโจมตีใช่ไหมมัน เออ ใช้พลังโจมตี แต่อีกตัวหนึ่งน่าใช้ ไอ้นี่นะฮะ ทีนี้เราก็จะต้องถือ เราต้องการนิสัย นิสัยนี้นะ นิสัยลด special เอ่อ ลด Attack เพิ่ม special นะฮะ ของเขาเราก็จะให้เขาถือ Ever Stone นะฮะ รอบนี้ อยู่ไหนเอ่ย Ever Stone อ่า นี่ถือ Ever Stone ไว้เลย แล้วก็ไป breed ต่อนะฮะ ซึ่งน่าจะยังอยู่ในรอบ สามสิบ นาทีเนาะ เพราะมันเพิ่งผ่านไป สิบ กว่านาทีเองคิด แปลว่าเรายัง เรายัง breed ไข่ได้โดยที่ไม่ต้องไปกินอาหารเพิ่มนะฮะ โอเค มาถึงจุดนี้แล้วนะฮะ ผมก็จะตั้งปิกนิกใหม่แล้วก็รอต่อไปนะฮะ ตัวนี้เป็นตัวที่เราใส่นี่ไว้นะฮะ เราจะวางไว้ตรงนี้ อืม จริงๆควรจะแยกบล็อกนะฮะ เวลา breed นะฮะ ไม่ควรมาใส่บล็อกรวมกับตัวพวกนี้นะ เพราะว่า ตัวไหนเราจะใช้ไม่ใช้เดี๋ยวมันจะสับสนนะฮะ เผลอ รีเลสผิดตัวขึ้นมาละซวยเลย โอเค วิ่งกันต่อฮะ มาดูกัน เออ รอบนี้มีติดตัวเมียด้วย แหม รอบที่แล้วติดแต่ตัวผู้ เอ้ย รอบที่แล้วติดแต่ตัวเมียสิ เออ เดี๋ยวเราจะดูยังไงวะ ออกมาดูอยู่นี่หว่า อ่า อันนี้ไม่ดีนะฮะ ไม่ดี ตัวนี้ไม่ดี release ไปนะฮะ ไม่ดีก็ release ทิ้งไป ตัวนี้ก็เกือบจะดีนะ แต่ยังไม่ดี release ทิ้งไป โอ้ ตัวนี้โอเคเลย อืม แต่ก็ยังไม่ผ่านนะผมยังให้ไม่ผ่าน เอาออกไป เอาไปซะ อืม อันนี้แย่มากๆนะฮะ ไอ้ที่ควร breed ไม่ breed ไอ้ที่ควร descend ไม่ descend นะฮะ มันควรสลับด้านกัน อันนี้ก็ไม่ดีนะฮะ ไม่ดี เอาออก เอาออก โอเค อ่า เหลืออีกหกใบนะฮะ ในเจนที่สองนะฮะ อ่า อันนี้ อันนี้ไม่ดีนะฮะ ปล่อยไป อืม นี่นี่ตัวนั้นดีกว่า โอเค อันนี้ไม่ดีนะฮะ เราก็ปล่อยไป แต่ตัวนี้มี สี่ ไอ วี ก็จริง แต่ว่าค่า special ลดแฮะ เก็บไว้ก่อนนะฮะ เป็นทางเลือกนะฮะ เพราะอันนี้เขามีแค่ สอง ไอ วี ไง อืม เดี๋ยวนะ อันนี้ที่มันถือไอเทมอยู่ใช่ไหม เอาไอเทมออกก่อน อ่า ไอเทมออกแล้วก็ release ไปนะฮะ release ไป ป้าบ เดี๋ยวเราจะรอบหน้าใช้ตัวนี้แทนนะฮะ มันเริ่ม ไอ วี มันเริ่มดีขึ้นแล้ว แต่ว่าเรายังมีลุ้นอีกสองตัวเนาะ เราลุ้นสองตัวนี้ก่อน เผื่อได้ตัวที่ ไอ วี ดีกว่านะฮะ เป็นตัวเมียทั้งคู่นะฮะ อ่า ตัวนี้ดีเลย นี่นี่ตัวนี้ดีมาก โอ้โห ไม่ต้องไอ้นี่แล้ว ไม่ต้อง ไม่ต้อง breed แล้วนะฮะ ไม่ต้องมี gen ต่อไปแล้วนะฮะ สำหรับตัวนี้ปล่อยไป โอ้ ตอนแรกนึกว่าจะ breed gen ต่อไป แต่ถามว่า breed ได้ไหม breed ได้ ตัวนี้ดีมากๆเลยนะฮะ defense อาจจะเป็น defense ใช่ไหมฮะ แต่เราสามารถที่จะใช้ฝาขวดนะฮะ เพิ่ม defense กับเพิ่ม speed ได้ อ่ะ ถือว่าสวยมากนะฮะ แล้วตัวนี้เราปล่อยไปเลยนะฮะ เอ๊ะ ตัวนี้ถือไอเทมอยู่ปะวะ ไม่ได้ถือ โอเค ทีนี้ เอา release ไปดิ อ่ะ ทีนี้ผมจะบอกว่า ตัวนี้ดี ดีค่อนข้างดีเลยใช่ไหม สมมติ อ่ะ สมมติผมอยากจะ breed ต่อนะฮะ อืม เผื่อจะได้ที่ดีกว่านี้ขึ้นมาอีก อ่า เราก็ต้องให้เขาถือเพื่อเก็บนิสัยในรุ่นลูกของเขาอีกทีนะฮะ อ่า อยู่ไหนอะ ไอเทมของผมอยู่ไหนเนี่ย เฮ้ย ดีนะไม่ได้ทิ้งไปพร้อมโปเกมอน โอเค เอ่อ แต่เวลามันหมดไปแล้วนะฮะ เวลาอาหารผมต้องไปซื้ออาหารใหม่นะฮะ อ่า เดี๋ยวผมจะเริ่มฟักเลยแล้วกันเนาะ หก เจ็ด แปด ได้มาแปดใบอ่ะ อ๋อ เดี๋ยวนะ รอบที่แล้วผมวิ่งฟักโดยที่ เหรอ ผมวิ่งฟักโดยที่ไม่ได้เอาไอ้เจ้านี่ขึ้นเหรอ แน่ๆเลย น่าจะใช่นะฮะ ที่มันช้าเนี่ย เดี๋ยวนะ ลองดูใหม่ อ่า เรามาดูกันว่าสี่ตัวนี้เป็นยังไงบ้างนะฮะ มีตัวผู้หลงมาตัวหนึ่ง อ่า defense สองอันแย่เหมือนเดิมนะฮะ อันนี้แย่กว่าเก่านะ นี่มี ห้า ไอ วี ติดมาแล้ว อันนี้คือดีสุดแล้วฮะ เพราะว่า speed เป็น pretty นะฮะ นี่คือดีมาก แยกไว้เลยนะฮะ เนี่ยเราเริ่มได้แล้วเห็นไหม breed ชั่วโมงหนึ่งเราก็จะได้ ห้า วี นะ แล้วถ้าเกิดจะนั่นปุ๊บ เราก็คือไป breed ต่อ breed ต่อ เอ้ย ผมเก็บตัวต้นมันไปแล้วใช่ไหม อันนี้คือไข่ใช่ไหม <laughs> แป๊บนึงนะ Everstone ยังอยู่ใช่ไหมลูก โอเค ยังอยู่นะฮะ อ่า เปรียบเทียบกันระหว่างตัวแม่ตัวลูกนะฮะ เนี่ยเห็นไหม ค่าตัวตัวที่เราเอาไป breed ก่อนหน้านี้นะฮะ Gen สอง มันเป็น defense มันเป็น decent ใช่ไหม อันนี้ defense เป็น base แล้วนะฮะ คือดีขึ้นเห็นไหม ดีขึ้นแล้ว เพราะฉะนั้นเราจะใช้ตัวที่ดีนะฮะ ตัวนี้ก็ปล่อยไปทิ้งไปนะฮะ release ไป เนี่ย นี่คือการ breed ฮะ แล้วก็ถ้าเรายังไป breed ต่อก็มีสิทธิ์ที่จะได้ speed มาเป็น good ด้วยนะฮะ ก็คือเป็น หก ไอ วี แหละ มีโอกาสได้ หก ไอ วี นะฮะ จริงๆก็มีโอกาสตั้งแต่ครั้งนี้แล้วแหละ แต่ว่าอย่างที่บอก หก ไอ วี มันยากนะฮะ แต่ถ้าเกิดเราพอใจแค่ ห้า ไอ วี ก็ ห้า ไอ วี ก็ได้นะฮะ ซึ่งถามว่ามันดีไหม ห้า ไอ วี ตัวนี้ก็พอใช้ได้นะฮะ ค่อนข้างดีเลย แต่ถ้าจะให้ดีอ่ะ ตรงตำแหน่ง Pretty Good นะฮะ มันควรจะเป็นตำแหน่งที่อยู่ในส่วนของ Attack นะฮะ ที่โดนลดไป แล้วมันเป็นอีกความสนุก อีกความสนุกของเกมโปเกมอนนะฮะเรื่องการ breed แต่ภาคนี้ด้วยความที่ว่าเขาทำให้เราหา Bottle Cap มาง่ายขนาดนั้นนะฮะ มันเลยทำให้รู้สึกว่าการ breed ไม่ค่อยจำเป็น เอาจริงๆคือลง raid นะฮะ ลง raid ห้าดาวหกดาวนะฮะ ได้ตัวมาแล้วก็เอาฝาขวดไปอัพมันจบเลย เอาฝาขวดไปใช้กับตัวที่กับกับค่าที่ไม่ค่อยสวยนะฮะ แล้วก็เก็บเทล่ามาเปลี่ยนธาตุได้อะไรได้ คือสบายเลยนะฮะภาคนี้การ breed ดูไม่ค่อยจำเป็นเท่าไหร่ อ่า อย่างอันนี้ก็ไม่ค่อยสวยนะฮะ ปล่อยไป release ไป อันนี้ค่อนค่อน ค่อนข้างสวยนะ เพราะว่าค่า speed ถ้าสุดท้ายแล้วเราจะต้องไปใช้เจ้า ฝาขวดในการเปลี่ยนนะ คือมันเท่ากันกับตัวเมื่อกี้ เห็นไหมมันเท่ากัน แต่ว่าอันนี้ decent อันนี้ pretty นะ pretty คือดีกว่า นะโอเค ไม่มีตัวไหนดีกว่าตัวนั้นละ แต่ก็เริ่มติด ห้า ไอ วี ขึ้นมาเยอะขึ้นนะฮะ อย่างอันนี้ก็ สี่ ไอ วี นะ กลางๆ อ่า อย่างตัวนี้ก็เป็น ห้า ไอ วี นะฮะ ซึ่งก็เอา Pretty Good ก็ได้ เราไม่จำเป็นต้องยัด เอ่อ ยัดไอ้นี่เต็มนะฮะ ยัด ยัดฝาขวดก็ได้นะ Pretty ก็ค่อนข้างเยอะแล้วนะฮะ เราก็ไปใช้ได้ แต่ถ้าอยากได้ base แล้วก็เอานี่ไปเลยก็ได้นะฮะ ซึ่งสองตัวนี้มันเท่ากันเห็นไหม เพราะถ้าเราจะยัดฝาขวดอยู่แล้ว คือมันต้องยัดที่ตำแหน่ง speed อยู่แล้วใช่ไหมฮะ จะ Pretty หรือ Decent ก็ไม่ต่างกันนะฮะ แต่ก็ ทิ้งไปตัวหนึ่ง อืม ไม่ได้ใช้นะฮะ โอเค ผมปล่อยหมดเลย ทีนี้ตัวนี้ผมก็จะเอามาใส่เกาะ เดี๋ยวนะ อ่า แบ็ค อันนี้คือเกาะของไอ้นี่ใช่ไหมวะ น่าจะใช่แล้วนะ ปึ๊บ ใส่เกาะให้น้องนะฮะ ผมก็จะได้ ชักเด็ด แปลงร่างเป็นอุลตร้าแมน ไม่ใช่ละ <laughs> อ่า ได้แล้วฮะ ได้ลองร่างเกาะมาแล้วนะฮะ ห้า ไอ วี สวยๆ เป็นไฟพลังจิตนะครับ ก็ เก็บเด็ก อืม ค่อนข้างดีตัวหนึ่งเลย เดี๋ยวของดาบคู่เราค่อยไป breed ใหม่อะไรทีหลังนะฮะ ก็แค่นี้เองนี่คือการ breed นะฮะ อืม เดี๋ยวต่อมาผมก็จะไป breed เจ้าอซูมาริวต่อนะฮะ อืม สองตัวนี้ ก็ไม่ได้ใช้แล้วนะฮะ ก็ จะไปอยู่ในส่วนของบล็อกนะฮะ ที่ผมเรียงเอาไว้ ว่าแต่ว่าผมจะ breed เพื่ออะไรวะ ถ้าไม่ได้ใช้ <laughs> ลืม เออ นั่ง breed ให้เป็นแทบตายนะฮะ ไม่ได้ใช้ ไม่ได้คิดจะใช้เลยเจ้าตัวนี้ เออ ช่างมันนะฮะ แต่ว่าบอลเหมือนกับตัวพี่มันเลย โอเค ร้อยหกหก ร้อยหกเจ็ด นะฮะ มาด้วยกัน ช่วง ร้อยหกสิบ อยู่แถวแถว อ่า อยู่ต่อจากลูคาริโอ ก็คือตรงนี้พอดีใช่ไหม โอเค ร้อยหกหก ร้อยหกเจ็ด นะฮะ ตัวนี้มาอยู่ท้ายสุดของตารางนะฮะ ตัวนี้ลองลงมา โอเค สามเจ็ดสอง สามหกสอง นะฮะ พวกนี้ก็จะไล่ปุ๊บ ผมไล่ลำดับ ของพวกมันอยู่ไง โอเค ร้อยหกเจ็ด แล้วก็มา สองสองศูนย์ ตัวนี้ สองสองห้า เหมือนเรียงโปเกเด็กก็แหละ แต่ว่าไม่ได้เรียงนะฮะ เรียงแค่แบบลำดับเฉยๆ โอเค อ่า แต่ตัวนี้แยกออกมาเพราะว่ามันเป็นส่วนในการ breed นะฮะ ผมจะใช้ breed ในอนาคต เอ้ย อ๋อ ตกใจหมด อืม อืม ลืมไปว่ามันต้องมีโปเกมอนอยู่ในคลังเรานะฮะ แล้วก็เอานี่มา breed ต่อ ชาคาเด็ดนี่ก็เก็บเอาไว้นะฮะ เผื่อจะ breed ในอนาคตเนาะ เผื่อผมจะ breed เอาค่า Attack เอ๊ะ เดี๋ยวนะ ก็ breed จากเจ้าตัวนี้ก็ได้นี่หว่า เออ เออ ใช่ งั้นปล่อยทิ้งไปนะฮะ ไม่ต้องใช้แล้ว โอเค เรียบร้อยฮะ แค่นี้เอง พอใจแล้ว หลังจากนี้ก็เอาไว้พบกันใหม่ใน part หน้านะฮะ หลังจากนี้ผมขอ breed อซูมาริวผมต่อก่อนนะฮะ เวลายังพอเหลือให้มันฟักไข่อยู่ใช่ไหม ยังไม่ครบสามสิบนาทีเนาะ โอเค ลาแล้วครับ ไว้เจอกัน part หน้า สวัสดีครับ จุ๊บจุ๊บ